สวัสดีจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะจ้า เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆ ของวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ดเด้อจ้า อันนี้ก็ถ่ายไว้ตั้งแต่มื้อเช้าเนาะจ้า เพิ่งมีเวลาได้ตัดต่อแล้วก็เอาลงเนาะจ้า มื้อนี้สิพามาชมบรรยากาศสวนผักในไร่นาเด้อจ้าพี่น้อง ก็เริ่มจากอันข้าวโพดเนาะจ้า นี่เป็นข้าวโพดรุ่นแรกที่เราปลูกไว้เนาะจ้า อันนี้ก็เคยลงคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ประมาณเดือนที่แล้วเนาะจ้านี่ ตอนนี้ต้นก็สูงเติบแล้วจ้า ประมาณเพียงเอิกแล้วเนาะจ้านี่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจ้า อันนี้เป็นผักอันหอมเขียวเนาะจ้า นี่ก็ได้ลงวิธีการปลูกให้เบิ่งแล้วคือกันเนาะจ้า เมื่อเดือนที่แล้วเนาะ ตอนนี้ก็รอใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นแล้วก็ใกล้สิพอเก็บแล้วจ้า อันนี้ก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกมุมหนึ่งเนาะจ้า ว่าในไร่นานี่ปลูกอิหยังแหน่เนาะจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เหลือบ่ทันได้ปลูกอยู่ห้าแปลงเนาะจ้า สามแปลงที่แต่งคลองแล้วแล้วนั้นตั้งใจว่าสิปลูกข้าวโพดเด้อจ้าพี่น้อง สิมาปลูกกันเสาร์อาทิตย์เนาะจ้า ส่วนคูแปลงที่เกลี่ยแปลงไว้นั่นก็คือมาเฮ็ดช่วงอันเช้ากับอันหลังเลิกงานเนาะจ้านี่ มื้อนี้นอกจากสิพามาชมบรรยากาศแล้ว ก็สิพามาเบิ่งเทคนิคการกลบเหง้าข้าวโพดเนาะจ้าพี่น้อง นี่ก็พอข้าวโพดอันเฮาต้นยาวประมาณนั้นเพียงหัวเข่าแบบนี้เนาะจ้า ก็สิมาใส่ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยเคมีเนาะจ้า แล้วก็ป่นดินกลบเหง้า เป็นหยังคือกลบเหง้าว่าติจ้าพี่น้อง เพื่อขุดถมปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีที่เฮาใส่ลงไป ให้มันไปอยู่กับเหง้าเนาะจ้า แล้วก็รดน้ำบ่ได้กระเด็นหนีเนาะจ้า แล้วก็สิดูดซึมลงไปในดิน รากก็สิมาดูดซึมเอาอาหารได้ดีเนาะจ้าพี่น้อง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการดายหญ้ากำจัดวัชพืช ขุดพรวนดินให้ดินมันร่วนซุย เวลารดน้ำก็ดินก็สิได้ดูดซับน้ำได้ดีเนาะจ้าพี่น้อง บัดนี้แปลงข้าวโพดเฮาก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเนาะจ้า ข้าวโพดพอน้ำพอปุ๋ยต้นก็สิงามเร็วเนาะจ้า แล้วเวลามันเป็นฝักก็สิเป็นเม็ดดี แล้วก็รสชาติหวาน เหนียวนุ่มบ่แข็งกระด้าง แล้วก็บ่อั่นคายเนาะจ้าตอนกิน นี่ก็ปลูกอยู่ข้างๆแปลงคะน้าเด้อจ้า คันพี่น้องได้ติดตามก็สิจำได้เนาะจ้า เป็นคะน้าที่เฮาอั่นหว่านคาหนานนั่นล่ะจ้าพี่น้อง หม้องต้นที่มันก็ถอนเอาไปปลูกอยู่อั่นแปลงผักหลังบ้านนั่นแหมจ้าพี่น้อง ส่วนที่เหลือคาหนานแบบนี้บ่ได้อั่นถอนรากไปปลูกใหม่บ่ได้กระทบกระเทือนก็งามเร็วแบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ส่วนพันธุ์ข้าวโพดที่เฮาปลูกทั้งหมดอยู่ตอนนี้เนาะจ้าพี่น้อง ปลูกอยู่พันธุ์เดียวเด้อจ้า เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวพันธุ์หวานสีชมพูเนาะจ้าพี่น้อง ส่วนผักคะน้าเป็นคะน้าพันธุ์หวานเห็ดหอมเนาะจ้า นี่ให้เบิ่งใกล้ๆจ้า นี่คะน้าพันธุ์หวานเห็ดหอมเนาะจ้า ที่เฮาอั่นตั้งใจจะกล้าคาหนานเนาะจ้า ส่วนแปลงใดมันถี่เฮาก็ถอนออกไปปลูกอื่นเนาะจ้าพี่น้อง นี่ก็กำลังงามจ้า อีกประมาณสิบมื้อก็คือสิพออั่นหลกขายตัดขายเนาะจ้า ก็ปลูกอยู่ข้างๆกันกับอั่นแปลงข้าวโพดนี่ล่ะจ้า ส่วนน้ำก็ อั่นดึงลงทุกร่องเนาะจ้าพี่น้อง เพื่อให้มันบ่ขาดน้ำเนาะจ้า อั่นลักษณะแปลงที่เราปลูกพื้นที่ที่เราปลูกนี่เนาะจ้าพี่น้อง เราสิขุดสระอยู่กลางที่เนาะจ้า เฮ็ดให้สามารถปลูกผักได้ทุกพื้นที่รอบสระเนาะจ้า ถ้ากำลังไหวเนาะจ้า เหลียวเห็นไกลๆอยู่นั่นนั่นหม้องเถียงนาเด้อจ้าพี่น้อง ส่วนฝั่งนี้เป็นผักกะหล่ำดอกเนาะจ้า อันนี้ก็ปลูกบ่หลายปานใดจ้า ส่วนใหญ่สิเน้นหนักไปบรอกโคลี กะหล่ำดอกอยู่ข้างแปลงคะน้าจ้า ส่วนถัดไปฝั่งพู้นสุดสุดแปลงกับอั่นครึ่งของแปลงอั่นคะน้านั่นเป็นบรอกโคลีเนาะจ้า วิถีชีวิตแต่ละมื้อจ้าพี่น้อง ก่อนสิออกไปเฮ็ดงาน ตีห้ากว่ากว่าก็ลงมานาแล้วจ้าพี่น้อง มาช่วยกันปลูกผัก รดผัก แล้วก็เอาหุ่นเนาะจ้า ก็แล้วแต่แต่ละมื้อสิเฮ็ดอิหยังเนาะจ้าพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าเด้อจ้าพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่เราถ่ายจริงแล้วก็เอาลงจริงทุกมื้อเนาะจ้าพี่น้อง ถ่ายตอนเช้าก็เอาลงในมื้อนั้นเลยเนาะจ้า คันยกเว้นว่าบ่มีเวลาอีหลีก็สิลงมื้อถัดไปแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้าก็เป็นบรรยากาศรวมรวมเป็นบรรยากาศภาพกว้างๆเนาะจ้า ก่อนพระอาทิตย์สิขึ้นเนาะจ้าพี่น้อง อากาศเย็นเย็นเนาะจ้า ตามสไตล์คนมักปลูกผักละจ้าพี่น้อง อ้อมเรือนอ้อมซานก็ปลูกผักเนาะจ้า ลงมาไร่มานาก็ปลูกผักคือเก่าจ้าพี่น้อง ปลูกเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้เสริมไปเนาะจ้าพี่น้อง ก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า